โอ้ โอ้ย โอ้ยละนอ พ่อเมื่อตาวันขึ้นเฮืองแสงสุริเยกพระอาทิตย์พงขึ้นเป็นมือเจ้าไม่มาแสงทองพุ่นขอบฟ้าแจ้งสองสามโมงสูงองค์การสิรับท่านตอนเช้าย่าคู่เจ้าสังโฆเทศปูดสุงข้าเจ้าสันเข่าสวดมนต์ศรัทธาเจ้าแจกจ่ายของท่านบุญสมภารในหงเฮืองเพียงฟ้าศรัทธาทานกองการแจกจ่ายขั้นท่านไปให้เจ้าได้หน่วยแก้วมานี่ขิมเป็นคาควรทุกเสียงล้วนแน่นอังเงินคำทำหน้าสวนให้มั่งมีดีล้นผลท่านสั่งกองบุญให้โยทรงสมประสงค์มาดแมงศรัทธาเจ้า ว่าสู่อัน ให้คุณพ่อศรัทธาให้ได้อยู่สันฟ้าเมืองใหญ่ดาวดึงเทวดาอินพรหมให้ลำแลขวาซ้ายข้างไก่ไก่ให้เลือน้ำเสียงซาให้ได้ตุ่มไฟฟ้าล้านลาอยู่สบายอย่าได้พบสิ่งหายบังเบียดโลค่าโพยไพ่สังก็อย่ามีมาต้องขั้นเจ้านอนในห้องให้มีคนไกวแกงให้ได้สมมาตรแมงมีอน้อย แม่นกอมนอนแม่นกอมนอนเอ้ย นางผู้แถมพรให้สมควรบันบอนบ่ละบวนสู่เรื่องพรขาสิตืมมาแล้วสิจากแม่ป้าลาตาวเด้อลุงฝูงศรัทธาสั่งกันตอนแจ้งแสงทองพ้นสามโมงแล้วสิจากแล้วสิภาคแม่ป้าลาเท่าเป็นพ่อเฮือนให้ค่อยเลี้ยงลูกเต้าฝูงหมูวัวควายอย่าได้เมาน้ำนอนให้ปล่อยควายกินกาท่านได้ฟังลำขาหิวนอนอย่าได้จมสมควรเด้อพี่น้องสิมองไม่เจ้าตั้งตายามเมื่อแดดแก่กาตานั่งอ่อนหิวนอนตานั่งค้อนค้อนดาบพองเดินหิวลาตีนก็หยาเซลงลมเท้าหาวนอนตากะด่างทั้งบ้านเป็นพองหิวเป็นสะคิ้วในท้องหันใจบ่เต็มหน่วยอวยพรเด้อพี่น้องลาแล้วสิห่างเหิน เลย